สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับคุณชัญญาภากรพัฒน์และดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ
ค่ะ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราค่ะ ได้ทาง สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ คือที่ True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง Speed Channel นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ งานใหญ่งานหนึ่ง ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วก็คือพาราลิมปิก
อืม
สองพันสิบสอง
ใช่ค่ะ
นะคะ จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนเปิดฉากไปแล้วนะคะ พิธีเปิดอลังการนะไม่แพ้กับโอลิมปิกเลย
อลังการจริงๆ ค่ะ
งานนี้ Speed News ขอร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับนักกีฬาชาวไทยทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันว่าเป็นกีฬาที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นการให้กำลังใจคนที่บางทีเหมือนกับหมดหวังไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะพิการในรูปแบบต่างๆนานาเนี่ย ก็สามารถทำประโยชน์หรือว่าทำชีวิตให้มีกำลังใจได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าข่าวกันนะคะ จะขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางถนนกาญจนาภิเษกนะ
อืมค่ะ
ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะจะมีการปิดการจราจรชั่วคราวในถนนเส้นทางหลักนั่นก็คือถนนกาญจนาภิเษกซึ่งงานนี้นั้นการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และผู้รับผิดชอบโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ สัญญาที่สอง โดยบริษัทซิโนไทยแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชนนั้น เขามีความจำเป็นที่จะต้องปิดการจราจรชั่วคราว เส้นทางหลักบนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ อยู่ทางฝั่งขาเข้าบริเวณคลองบางไผ่ถึงตลาดบางใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะติดตั้งนะคะ Precast Portal Frame ในวันอาทิตย์ที่ สอง กันยายนนี้นะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านเส้นทางเหล่านั้นในวันที่สองเนี่ย ก็ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาไปจนถึง ห้า นาฬิกาเนี่ย เพื่อความสะดวกก็หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ
อืม แล้ววันนี้นะคะข่าวแรกของเรา Speed News ขอย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ กับการออกใบเตือนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะ
ค่ะ
ที่จะเริ่มกันแล้วนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะคะ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้ออกมาย้ำอีกครั้งค่ะ หลังจากที่กองบังคับการตำรวจจราจรนะคะ ออกกฎการบังคับใช้ใบเตือนนะคะ ความผิดนอกเหนือ สิบสาม ข้อหาหลักตามกฎหมายจราจร เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดนะคะ มีผล หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยนะคะ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกถึงกรณีกองบังคับการตำรวจจราจร ออกกฎการบังคับใช้ใบเตือนนะคะ โดยจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ ว่าการออกใบเตือนนั้นจะไม่ครอบคลุมถึง สิบสาม ข้อหาหลักในกฎหมายจราจรนะคะ ได้แก่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ คุณผู้ชม ข้อหาแข่งรถในทางค่ะ ขับรถเร็ว แซงในที่คับขัน เมาแล้วขับขับรถย้อนสอน ไม่สวมหมวกนิรภัย จอดรถซ้อนคัน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มลพิษควันดำ จอดรถในที่ห้ามจอด การจอดรถบนทางเท้า การขับรถบนทางเท้า และอีกหนึ่งกรณีนะคะ คือแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารค่ะ ส่วนความผิดนอกเหนือจากนี้ของผู้ขับขี่นะคะ อย่างเช่น การไม่คาดเข็มขัดนิรภัย โทรศัพท์ขณะขับขี่ และความผิดตามพรบจราจรอื่นๆ ที่ไม่เข้าข่ายความผิดข้อหาหลัก ตำรวจจึงจะทำการออกใบเตือนตามดุลพินิจค่ะส่วนความผิดแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารนั้นนะคะ จะมีคู่กรณี ซึ่งหากเป็นความผิดซึ่งหน้า ประชาชนสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ทันทีเลยค่ะ แต่หากไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถร้องเรียนผ่านสายด่วน หนึ่ง ห้าแปดสี่ ของกรมการขนส่งทางบกได้ด้วยค่ะ
อืมจำไว้ให้ดีๆเลยนะคะ หนึ่งห้าแปดสี่
ค่ะ
เพราะว่าเกิดกรณีที่แท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ยบางทีหลายทีนะคะ และสำหรับในกรณีที่กองบังคับการตำรวจจราจรเพิ่มความผิดแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารนั้นก็เป็นข้อหาหลักที่เตือนไม่ได้นะ ต้องจับกุมเท่านั้นเลยนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ถือว่าเน้นย้ำกันไปเลย เพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหารวมเป็น สิบสาม ข้อหา เพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไปที่จำเป็นต้องอาศัยรถแท็กซี่เพื่อการโดยสาร ก็ทำให้ไม่สามารถจะออกใบเตือนให้ได้นั้นนะคะ วันนี้ค่ะทาง Speed News ของเราเนี่ยได้ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร รวมไปถึงฝั่งแท็กซี่บ้างนะคะ ว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่กับกฎหมายใหม่ที่ออกมาในครั้งนี้ด้วยไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะอืม
ก็ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเรียกแล้วเขาไม่โบกเราก็เสียความรู้สึกไงคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกฎหมายตัวนี้มาก็โอเคอ่ะ เพราะว่ามันก็ร้องเรียนได้ไง
ก็ดีนะคะพี่เผื่อมันจะแบบกลัวบ้างอะรับผู้โดยสารบ้างอะในเมื่อขับแล้วเราก็จ่ายตังค์เราไม่ได้ไม่ไม่จ่ายอะพี่ อืมใช่บางมันเจอหลายครั้งมาก <laughs> จริงๆเพราะขึ้นรถแท็กซี่บ่อย ใช่บางครั้งก็คือดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่ไปแค่แบบก็ไกลอยู่นะเขายังไม่ไปเลยทั้งที่เขาก็ได้ตังค์อะ
ดีแล้วพี่แต่บางทีมันก็ถ้าเขาจำเป็นมันก็ต้องเข้าใจเขาไหมแต่บางคนแบบประเภท แล้วเลือกผู้โดยสารนี่ก็น่าโดนเหมือนกันครับ
ข้อข้อดีคือ อ่าสำหรับรถที่เขาเป็นรถส่วนตัว ข้อไม่ดีสำหรับรถเช่า รถเช่าเนี่ยเขาจะส่งกะอย่างเงี้ย หรือ เหลือเวลาเดี๋ยวนี้เติมก๊าซนะครับ ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงอ่ะ แล้วถ้า ไปส่งเนี่ยเอานะเราส่งแล้วเอานี้พอผู้โดยสารเรียกเงี้ย จอดรับรับแล้วไปทางอื่น เผื่อจะได้ไปทางอู่ก็ไปไม่ได้ แล้วเสียเวลาเป็นชั่วโมงที่บางทียังไม่ได้ค่าเช่าอะไรก็มีอย่างเงี้ย
แท็กซี่บางคนมีเหตุผลบางคนช่วงช่วงจะหมดเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ต้องการที่หาผู้โดยสารไปทางเดียวกับเขาที่จะกลับอู่ แทนที่เราจะปิดไฟวิ่งไปอย่างเงี้ยไม่รับใคร คือหมายถึงว่าเราวิ่งไปเผื่อเจอคนไปทางเดียวกันแล้วเราก็รับแต่ว่าถ้าไปทางอื่นเรารับไม่ได้เราก็ไม่รับ
บางครั้งถ้าทราบแล้วบางที่มันเป็นที่เปี่ยวบางทีเขา เนี่ยจุดเนี้ยผมคิดนะ ถ้าเขาตัดสินใจแล้วไปแล้วเขาต้องไปทิ้งชีวิตเนี่ยมันก็ มันก็ไม่คุ้มอะมันก็มีมีมีทั้งสองแง่ครับ
มันก็เดือดร้อนว่าบางที่เนี่ยอย่างสมมติบางคนขับอยู่ฝั่งนี้แต่ไม่เคยไปฝั่งนู้นเงี้ยมันมันก็ไปไม่ถูกถูกไหมครับอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบผู้โดยสารเงี้ย เขาพาไปแต่พอไปเจอรถติดผู้โดยสารทิ้งแท็กซี่รถติดอยู่อย่างนั้นแต่ตัวเองนั่งไปสบายนะคนขับแท็กซี่ต้องอีกชั่วโมงกว่ากว่าจะหลุดจากตรงนั้นได้ ไอ้พวกนี้ทำไมไม่ไปแก้ ผมว่าถ้าให้ดีนะติด จี พี เอส แท็กซี่หมดทุกคันเลยที่ออกมาใหม่ก็
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางตำรวจเองก็ยังยืนยันด้วยว่าจะไม่มีการกลั่นแกล้ง โดยหากแท็กซี่รายใดบริสุทธิ์ใจที่ไม่ประสงค์จะรับผู้โดยสารนั้น ก็สามารถปิดไฟว่างหรือติดประกาศแจ้งงดรับผู้โดยสารบริเวณหน้ากระจกรถได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี เพราะว่าแหมก็สองฝั่งนะคุณกวาง มันก็ต้อง
อืมดิฉันฟังความเห็นของ
มีความคิดเห็นสองฝั่งเลย
คุณพี่แท็กซี่ก็เข้าใจนะคะแต่ว่าในจุดหนึ่งในฐานะผู้โดยสารเนี่ย
เข้าใจเนาะอืม
ขณะที่เรียกอยู่นะขณะนั้นแล้วไปไม่ได้เนี่ยก็อาจจะขัดใจหงุดหงิดน่ะ
ใช่ หงุดหงิดนะเออดิฉันก็เจอกับตัวเองเหมือนกันที่บางทีเป็นสิบคันเลยนะคุณกวาง
ค่ะ ใช่
เวลาเร่งด่วนนี่คือแบบไม่มีเหตุผลใดๆเปิดว่างแต่ไม่ไป
ค่ะ
ไม่ทัน พูดแค่เนี้ยจบ
อืม ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละนะ <chuckles>
เข้าใจนะคะ สองฝั่งก็ยังไงถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ่อไปไม่ทันหรืออะไรจริงๆเนี่ยปิดไปเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเรียกด้วยนะคะไม่เสียอารมณ์ทั้งสองฝ่าย
ค่ะอืม
แล้วก็ไม่โดนปรับด้วยนะคุณกวางนะคะ
ใช่
พูดถึงเรื่องราวของแท็กซี่ผ่านไปนะคะ มาถึงเรื่องราวของป้ายทะเบียนกันบ้างดีกว่านะคะ ช่วงก่อนนี่โอ้โหป้ายขาดแคลนกัน
ขาดแคลน
รถเยอะจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้มีกรณีใหม่มาแล้วคุณกวาง
ค่ะ
ป้ายทะเบียนมองไม่เห็นเพราะไปปิดทอง อันนี้ก็เป็น
กรณีนี้เป็นกรณีศึกษานะคุณธัญญา
นั่นน่ะสิสมัยก่อนที่ฉันเคยเห็นนะ บางคนก็แบบว่า อย่างสมมติ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด อย่างเงี้ย
อ่า
ก็ทะเบียน สามหนึ่งแปด ใช่ไหม I เลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวก็ไปขูดทิ้งให้มันกลายเป็น I อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเก๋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 
เอออันนี้ผิดกฎหมายนะคะ
ผิดกฎหมายนะคะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ แต่ตอนนี้มีกรณีค่ะ ปิดทองที่ป้ายทะเบียนนะคะ ทำให้ป้ายทะเบียนนั้นอ่านไม่ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทะเบียนเลขอะไรกันแน่ อันนี้มีความผิดนะคะ
อืม
งานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเขาก็ออกมาออกประกาศเตือนกันเลยนะคะว่าสำหรับผู้ที่ปิดทองป้ายทะเบียนและทำให้มองไม่เห็นนั้น
ค่ะ
มีความผิดทางกฎหมายแล้วนะคะพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพร รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รับผิดชอบงานด้านการจราจร ได้โพสต์ข้อความนะคะ พร้อมกับรูปลงใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง กรณีที่มีการขูดและปิดทะเบียนรถตรงตัวอักษร แล้วก็ตัวเลขก็ถือว่ามีความผิดนะคะ มีเจตนาทำผิดกฎหมายชัดเจนทีเดียว ที่ผ่านมานั้นมีประชาชนถ่ายภาพส่งมาให้เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งภาพทั้งหมดนี้นะคะ จะถูกตรวจสอบและลงบันทึกไว้ในสารสารระบบนะคะ เพื่อดำเนินการต่อไป และเพื่อความสงบสุขความปลอดภัยของคนในสังคมด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากว่าประชาชนคนใดนะคะ พบเห็นการกระทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับการจราจรในกรุงเทพมหานคร แจ้งมาได้ที่โครงการจราจรตาเพชรนะคะ เขามีเว็บไซต์ของเขาด้วย ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทราฟฟิกโพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ทราฟฟิก ดอท พี เอช พี เพื่อดำเนินการต่อไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีกรณีที่รถที่เอาทองเปลวมาปิดที่ตัวอักษร หรือว่าตัวเลขทะเบียนรถที่ส่งมานะคะ ก็ปรากฏว่ามีการติดสเปะสปะ อย่างที่หลายๆคนคง คงนึกออกอะการปิดทองอะคุณ
ค่ะ
คุณกวางนะคะก็เขาเรียกว่าติดดะไปเลยปิดกันตั้งแต่เลข
ค่ะ
ศูนย์ถึงเก้า ปิดกันจนมองไม่เห็นหมายเลขทะเบียนรถเลยนะคะ บางคันนั้นปิดจนบังตัวเลขไปหมด ไม่เห็นตัวเลขอะไรเลยค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมา ก็จะไม่สามารถตรวจสอบติดตามได้เลยนะคะ
อืม การกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ จะ จะเชื่อหรือว่าจะศรัทธาอะไรนี่ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าจะเอาไปแปะที่ไหนของตัวรถหรือในรถเนี่ยเพื่อการใดก็แล้วแต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าขอความกรุณานะคะ อย่าเอาไปแปะบังปิดบังตัวเลข แล้วก็ตัวอักษรของทะเบียนรถเป็นอันขาดค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นการกระทำที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ ผิดกฎหมายนะคะ โดยใครที่เอาไปแปะปิดทับตัวเลขและตัวอักษรของทะเบียนรถเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ถ่ายภาพส่งมาเป็นจำนวนมากนะคะ ขอแจ้งว่าให้ช่วยกรุณาเอาออกโดยด่วนนะคะ เพราะว่าผิดกฎหมายค่ะ อาจจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแปะที่อื่นดีกว่าที่ไม่ใช่ทะเบียนรถที่ยังที่ให้สามารถมองเห็นทะเบียนรถได้อย่างชัดเจนดีกว่าค่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ ติดบนตัวรถก็ได้นะ หรือบางคนดิฉันเห็นก็ติดภายในรถอะ
อืม ใช่
เพดานรถอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะอืม
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แต่ไม่ควรที่จะติดที่ป้ายทะเบียน เพราะบางทีฝนตกมาทองก็หายแล้วอะเนาะ
ดิฉันว่าจะสิริมงคลขนาดไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับรถของเรานะว่าเราเคารพกฎหมายจราจรแค่ไหนนะคะ
ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ มากันที่ดานี่เปโดรซ่ากันบ้างดีกว่านะคะ
อืม ใช่ ไปดูการผลการแข่งขันนะคะ จักรยานยนต์ทางเรียบกันบ้างนะคะ โดย
ค่ะ
ดานี่เปโดรซานะคะ นักบิดชาวสเปนเขาก็เฉือนเอาชนะเพื่อนร่วมชาติอย่างฮอร์เก้ ลอเรนโซนะคะ ในรายการเช็คกรังปรีส์ค่ะ แต่ว่าตารางคะแนนรวมตารางการแข่งขันเนี่ยยังคงตามหลังลอเรนโซอยู่ สิบ กว่าคะแนนค่ะ ในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกสนามที่ สิบสอง ของฤดูกาลนะคะ รายการเช็คกรังปรีส์ที่สนามเบอร์โนเซอร์กิต เมืองเบอร์โนประเทศสาธารณรัฐเช็ก รุ่น โมโต จี พี นะคะ แชมป์ตกเป็นของดานี่เปโดรซา นักบิดชาวสเปนจากทีม เรปโซฮอนด้าค่ะ ทำเวลาไปได้ สี่สิบสอง นาที ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ วินาทีนะคะ เฉือนเอาชนะฮอร์เก้ ลอเรนโซ เพื่อนร่วมชาติจากทีม ยามาฮ่าแฟคทอรี่ไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด วินาทีค่ะ ขณะที่คาร์ล คัชโลนะคะ นักซิ่งชาวสหราชอาณาจักรของทีม มอนสเตอร์ ยามาฮ่า เทคทรี ทำเวลาตามหลังเปโดรซา สิบสองจุดสามสี่สาม วินาทีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เปโดรซายังคงรั้งอันดับที่สอง ในตารางคะแนนสะสมประเภทนักขับ โดยมีคะแนนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง คะแนน ตามหลังลอเรนโซที่มีอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า คะแนนส่วนเคซี่ สโตเนอร์นะคะ แชมป์เก่าชาวออสเตรเลีย ของทีม เรปโซฮอนด้า รั้งอันดับที่สามนะคะ มีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คะแนนค่ะ ขณะที่การแข่งขันรุ่นโมโตทู ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นะคะ นักบิดชาวไทย สังกัดทีมไทย ฮอนด้า พี ที ที เกรซินี โมโตทู ไม่มีคะแนนสะสมในสนามนี้นะคะ หลังจากเข้าเส้นชัยอันดับที่ ยี่สิบเอ็ดโดยทำเวลาเข้าเส้นชัยตามหลังมาร์ค มาเกวส นักบิดสเปนจากทีมคาตาลุญญา ซึ่งคว้าแชมป์สนามนี้ไป สามสิบสี่จุดแปดเก้าสอง วินาที โดยสนามต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นสนามที่ สิบสาม จะเป็นการแข่งขันรายการ ซานมาริโนกรังปรีส์ ที่สนามมิซาโนเวิลด์เซอร์กิต ประเทศซานมาริโนในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กันยายนนี้ค่ะ ก็เป็นผลการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
จักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกครั้งที่สิบ สนามที่ สิบสอง แล้วค่ะ
ค่ะ ให้กำลังใจหล่อทุกคนนะคะ <laughs> ที่สำคัญ เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ ช่วงหน้ามีความเคลื่อนไหวของปตท.นะคะ ทุ่มงบกว่า หกร้อย ล้านบาททีเดียวนะคะ ในการสร้าง คริสตัล พี ที ที นะคะ แหมน่าสนใจอย่างไร
อืม
เดี๋ยวไปติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ